สวัสดีค่ะพบกับช่องอภิพัชชี Channel วันนี้เราจะมา vlog หนึ่งวันเป็น EP แรกนะคะมาดูกันว่าวันนี้เราจะไปไหน อันนี้ก็จะเป็นคนขับคู่ใจของเรานะคะ วันนี้มากับรถตอนเดียวคู่ใจ ไปไหนไปกัน <laughs> ไปไหนคะวันนี้
กรุงเทพอ่ะ
คุณอภิ
กรุงเทพ
เราจะไปทุกวันหรือเปล่าเนี่ยเมื่อวานนี้เราก็ไปใช่ไหม
ใช่
วันนี้ก็ไปพรุ่งนี้ก็ไปอีกจ้าเหมือนอยู่หน้าปากซอยนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะไปไหนบ้างไปเลย นี่นะจ๊ะร้านแรกที่เราจะเรียกคือร้านอะไรคะ
น้องเปิ้ล
น้องเพื่อนอะไร
เปิ้ลน่ารัก
น้องเพื่อนอะไรอันนี้ก็คือมันจะอยู่ตรงไหนนะ
อยู่ตรง
เขาเรียกว่าตรงไหนตรงเนี้ย ใครมากรุงเทพก็เหมือนต้องแวะ ตรงไหนเขาเรียกว่าอะไรตรงไหนสิงห์บุรี
ไม่รู้
ตรงนี้เขาเรียกว่าตรงไหน
ไม่รู้
เลี้ยวคือเลี้ยวมาจากทางบ้านเรานะอันนี้เขาเรียกอินปะ อินบุรีหรืออะไรนี่นะจ๊ะจะเป็นร้านข้าวแกงราดข้าวนั่นเองค่ะ ก็จะมีของหลายอย่างเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้เรากินอะไรบ้าง
จอดรถอยู่ตรงช่อง
ได้กี่บาทวะเนี่ย200อันนี้ก็ต้องแลกตังค์นะจ๊ะใช้คูปอง นี่นะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้างของเยอะมาก ที่อะไรอ่ะนี่ดู มีของน่ากินทั้งนั้นเลย กินอะไรอ่ะพี่ กะเพราเยอะมากมีของน่ากินทั้งนั้นเลย เอาอะไรอ่ะ วันนี้นะจ๊ะมีของน่ากิน ว้าว ได้มาแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผัดกะเพรากับอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรวะ
กะเพราหมูแล้วก็
กับ
กะเพราไก่ใส่หน่อไม้
ไก่ทำไมไก่ โอ้โหนานแล้วแบบไม่ได้มากินอ่ะกี่เดือนแล้วน่ะ
8 ปี 8 ปีที่ลุงตู่ยังไม่ออก
อร่อยอร่อย <laughs> ของเองมีอะไรบ้าง ผัดกะเพรา กับไข่ดาวอันนี้จานเท่าไหร่นะ
50 บาท
50 บาทแต่เขาให้เยอะนะ อร่อยอร่อย แวะมาได้นะคะ ร้านน้องเปิ้ลจ้า ของฝากเขาก็มีนะเยอะแยะมาก นี่จ้ามาซื้อเราวันนี้เรามาซื้ออะไร ซื้ออะไร
ซื้อเหล็ก
ซื้อเหล็กนะจ้าวันนี้มาซื้อเหล็กนะจ้าเขา วันนี้ไปร้านไทย ไปร้านไทย
ร้านขายเหล็ก
<laughs> ชื่ออะไรคนขายร้านตาอะไร
ชื่อเจ๋งนะ
ร้านนี้เจ๋งเฮ้ยส้มตำน่ากินมากเลยวันนี้ร้านปลาหมึกไม่มาวันนี้ที่เนี้ยร้านปลาหมึกอร่อยมากเลยนะจะบอกของกินอีกอ่ะ อันนี้คือมีแต่แบบว่าอะไรทั้งนั้นเลยอ่ะดูดูดู นี่นะจ๊ะ นี่นะจ๊ะแวะร้านนี้ร้านใหญ่มาก สอสออะไรจ๊ะ โอ้จบมาปาก ไปคนเดียวเด้อ ไปละ แวะอีกแล้วจ้า <laughs> วันนี้จะไปกินซูกี้ซูกี้ตีน้อยนั่นเองจ้าโอ้ยเฮ้ยมาอ๋อมีคิวว่างอยู่
ซุกี้
เย้วันนี้เขาจะพามากินตีน้อยนะจ๊ะ
ซุกี้ซุกี้
กินทั้งวันเลยจ้า
ตรงนี้มันติดต่อกัน
นี่สาขาบางปะอินนะตอนนี้ก็คือเพิ่งเปิดได้ครึ่งชั่วโมงเอง คนก็เริ่มเยอะแล้วนะ แต่ในนั้นมันขึ้นจองคิวไม่ได้แดะไม่รู้เพราะอะไร อร่อยปะ อันนี้คือแบบเดียวคือแน่นมาก รอ ผมเห็นผมงอกชัดแล้ววะใช่ผมงอกมั้ยที่เราท้องแท้ อันนี้แก่แล้วไม่กิน วันนี้สั่งแค่ผักนะกินแต่ผักลดน้ำหนัก เดี๋ยวแสบ อันนี้คือไม่ได้มากินนานอ่ะแล้วเขามีแบบว่าถาดใหญ่แล้วนะ ปกติมันจะเป็นถาดแบบเล็กๆแค่นี้ใช่ไหมแต่อันนี้คือมันจะมีแบบถาดใหญ่แล้ว ลงไปเลยจ้า อันนี้หมูหรือเนื้อวะ
เนื้อ
ใครสั่ง
เอาไปสั่งให้เขา
อ้าวใช่เหรอ
อืม
สั่งไหนวะ <laughs> เขาเอามาให้เขาผิดหรือเปล่า
อันนี้คือหมูลิปไอ หมูลิปอาย นี่ ว้าว
เองกินเลยเองสุกแล้วเอง มีเดียมแร
สุกแล้วนะครับนี่ครับ เหมือนกระลาบก้อยเลย <laughs> รอสุกนะครับผม
อันนี้ก็ดีนะแบบว่าถาดใหญ่มันก็แบบทีเดียวอะไรเงี้ย ไม่ต้องแบบสั่งบ่อยมาก